วันนี้เป็นเหตุการณ์ของคนแปลกๆนะที่ทำสิ่งไม่ดีลงไปมาดูกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างผู้ชายคนนี้นะชื่อแกรี่นะเขาก่อเหตุในป่าสงวนนะบางทีอาจจะเรียกว่าอุทยานนะครับมาที่ปูมหลังของเขาดีกว่าว่าเป็นใครยังไงนะนี่คือเรื่องราวของแกรี่ชายสูงวัยนะที่ดูภายนอกอาจจะเหมือนนักเดินป่าทั่วไปแล้วก็มีสุนัขคู่ใจเดินตามหลังแต่ว่าเบื้องหลังหน้ากากนั้นเนี่ยเขาคือคนที่ก่อเหตุต่อเนื่องนะแล้วก็สะเทือนขวัญที่สุดคนหนึ่งในอเมริกามาที่ปูมหลังของเขากันนะในปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุโดยแกรี่นะฮะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนปี หนึ่งเก้าสี่หก เมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียชีวิตวัยเด็กของเขาเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบพ่อแม่นั้นหย่าร้างกันตั้งแต่เขายังเล็กเลยแม่แต่งงานใหม่แล้วก็ย้ายครอบครัวไปที่ฟลอริดาโดยสัญญาณอันตรายแรกเริ่มปรากฏขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ตอนนั้นแกรี่อายุได้เพียง สิบสาม ปีเท่านั้นเขาได้ขโมย สิ่งที่ เอาไว้ยิงฮะของพ่อเขาแล้วก็ยิงใส่พ่อเลี้ยงตัวเองแม้ว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตรวมทั้งไม่ได้ติดใจในการแจ้งความเอาผิดแกรี่แต่เหตุการณ์นี้ก็ส่งให้แกรี่ต้องเข้าไปรับการบำบัดทางจิตเป็นครั้งแรกคือออกฤทธิ์ตั้งแต่อายุ สิบสาม เลยนะฮะน่ากลัวมากเมื่อโตขึ้นนะในปี หนึ่งเก้าหกสี่ แกรี่สมัครเข้ากองทัพสหรัฐและได้ไปประจำการที่เยอรมนีแต่ชีวิตทหารของเขาก็สั้นนะฮะเขาถูกปลดประจำการอย่างมีเกียรติในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด หลังจากเริ่มแสดงอาการของโรคจิตเภทดูเหมือนว่าคือถ้าเข้าไปเป็นทหารเนี่ยแล้วถูกปลดนะมันจะมีปลดสองแบบคือปลดแบบมีเกียรติกับน่าจะใช้คำว่าไม่มีเกียรตินะผมไม่รู้ว่าแปลไทยอ่ะมันจะใช้คำว่าอะไรแต่ดูเหมือนว่าถ้าปลดแบบมีเกียรติเนี่ยก็จะได้เงินบำนาญไปเรื่อยๆนะฮะอย่างนี้หรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีเกียรติก็คือเหมือนอัปเปหิไปเลยแบบว่าปลดจากราชการไปซะในส่วนของชีวิตของแกรี่นั้นเต็มไปด้วยความล้มเหลวนะครับชีวิตส่วนตัวเขาเขาผ่านการแต่งงานถึงสามครั้งหย่าร้างสามครั้งภายในเวลาสั้นๆชีวิตของเขาเริ่มวนเวียนอยู่กับคดีอาชญากรรมเล็กๆน้อยๆตั้งแต่เมาแล้วขับแล้วก็มีวางเพลิงอันนี้ไม่เล็กแล้วนะไปจนถึงข้อหาพกอาวุธเถื่อนและยาเสพติดแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือวิธีหาเงินของแกรี่นะครับเขาไม่ได้ทำงานเป็นชิ้นเป็นอันแต่เขามักจะใช้ทักษะการพูดจาหวานล้อมโทรศัพท์ไปหลอกเรียรายเงินบริจาคผู้คนแล้วก็เอาเข้ากระเป๋าตัวเองซึ่งทำให้เขาโดนจับข้อหาฉ้อโกงถึง ยี่สิบเอ็ด กระทงในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ โอ้โห ฉ้อโกงเนี่ย มัน โดนสักห้าปีไหม ยี่สิบเอ็ด กระทงก็ต้องร้อยห้าปีแล้วนะแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับโทษมันอาจจะเบาหรือเปล่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาแทบไม่เคยได้รับบทลงโทษรุนแรงเลยส่วนใหญ่ก็แค่ถูกคุมประพฤติจุดที่พีคที่สุดในประวัติของเขาคือช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าห้า แกรี่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมเป็นที่ปรึกษาให้กับหนังทุนต่ำเรื่องหนึ่งชื่อว่า Deadly Run นะหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องที่ไล่ล่าผู้หญิงในป่า โดยเพื่อนทนายความของเขาที่เป็นคนสร้างหนังบอกว่าแกรี่ตื่นเต้นกับพล็อตเรื่องนี้มาก และดูจะมีความรู้เรื่องฆาตกรต่อเนื่องดีเป็นพิเศษ ราวกับว่าเขาหมกมุ่นกับมันมานานแล้ว หลังจากนั้นแกรี่ทำงานรับจ้างทั่วไปเป็นช่างตัดเป็นช่างติดตั้งผนังบ้านอยู่นานถึงสิบปี แต่ว่าถูกไล่ออกนะ และนั่นอาจจะเป็นจุดแตกหักที่ทำให้ปีศาจในตัวเขาตื่นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ เนื่องจากว่ามีงานมั่นคงอยู่ตั้งสิบปีนะโดนไล่ออกนี่เครียดแย่เลยนะครับ ตอนนี้ผมเหมือนกันเลย คือผมมี ทดลองงานนะครับกับลูกค้าคนหนึ่งนะก็คือเขายังไม่จ้างอ่ะเขาให้ทดลองงานแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจ่ายค่าทดลองงานด้วยนะครับโอ้แล้วงานโคตรยากเลยคือมันไม่คุ้มกับตังค์อ่ะทำไปทำมาตอนแรกก็นึกว่าง่ายเอ้ยคุ้มนะทำไปทำมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนกับในหัวพาดหัวเขียนไว้ให้ทำหนึ่งอย่างนี่คือทดสอบทำหนึ่งอย่างแต่ไปมาเป็นยี่สิบอย่างผมงงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแต่มันเป็นยี่สิบที่มันเล็กๆน้อยๆแต่มันก็มันก็ยี่สิบอยู่ดีไงผมเฮ้ยเหลี่ยมเยอะชิบเป่งเลยแล้วก็เหมือนเงียบหายไปแล้วนะครับประมาณว่าอาจจะทดลองงานหลายคนไงโอ้เสียเวลาฟรีเลยนะอันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกประมาณจุดแตกของเขาหรือเปล่านะครับเอ่อมาต่อดีกว่าทีนี้เนี่ยมาสู่ช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดกันนะเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องเริ่มชัดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันเจ็ด โดยมีบุคคลชื่อจอห์นและไอรีนทั้งคู่นามสกุลไบรอันต์เหตุการณ์เริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาปี สองพันเจ็ด จอห์น ไบรอันต์วัย แปดสิบ ปี และภรรยาไอรีนวัย แปดสิบสี่ ปี ขับรถ Ford Escape สีแดงเลือดหมูเข้าไปในป่าสงวนแห่งชาติชื่อพิสกาในนอร์ทแคโรไลนาเพื่อไปเดินป่าพักผ่อนตามประสาตายาย แต่พวกเขาไม่เคยกลับออกมา โอ้โห อายุ แปดสิบ นี่ยังไปเที่ยวกันลำพังได้เหรอเนี่ย ถือว่าลุยมากเลยนะสองสัปดาห์ต่อมาตำรวจพบรถของพวกเขาจอดทิ้งไว้ในป่า แต่ไม่มีร่องรอยของทั้งคู่ และสิ่งที่น่าขนลุกคือข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของจอห์นระบุว่ามีการพยายามโทรออกไปที่เบอร์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ในวันเกิดเหตุแต่ว่าสัญญาณไม่ถึงเสาส่งเป็นจุดอับสัญญาณนั่นเองนะครับต่อมาไม่นานตำรวจพบร่างของไอรีนเธอถูกทุบตีด้วยของแข็งจนเสียชีวิตแต่จอห์นยังคงหายสาบสูญในขณะเดียวกันบัตร เอ ที เอ็ม ของจอห์นถูกนำไปกดเงินที่รัฐเทนเนสซีกล้องวงจรปิดจับภาพชายลึกลับสวมเสื้อกันฝนสีเหลืองกำลังกดเงินร่างกายนั้นไม่ใช่จอห์นแน่นอนอ่าพูดง่ายคือเออยังหาร่างของจอห์นไม่เจอรวมทั้งบัตร เอ ที เอ็ม ของจอห์นเนี่ยถูกนำไปกดเงินนะครับแล้วกล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้ด้วยว่ามีคนคนนี้แหละที่มากดแต่ดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่จอห์นนะเขาสวมเสื้อกันฝนสีเหลืองโดย เพิ่มเติมนะครับ ร่างของจอห์นเนี่ยถูกพบในอีก สาม เดือนให้หลัง โดยนักล่าสัตว์ไปพบโครงกระดูกของเขาในป่าที่รัฐจอร์เจีย อันนี้คือคดีแรกนะครับ ต่อมาคดีที่สอง เชอริล ดันแลป ฆ่ามาที่เดือนธันวาปี สองพันเจ็ด เชอริล ดันแลป หญิงวัย สี่สิบหก ปีจากฟลอริดา หายตัวไป รถโตโยต้าแคมรี่ของเธอถูกพบจอดทิ้งไว้ ยางหลังถูกเจาะจนแบนด้วยมีดปลายปืน เช่นเดียวกับคดีแรก บัตร เอ ที เอ็ม ของเธอถูกนำไปใช้กดเงินที่เมืองแทลลาฮัสซี ครั้งนี้กล้องวงจรปิดจับภาพชายคนเดิม แต่คราวนี้เขาสวมหน้ากากที่ทำจากเทปกาวพันรอบหน้าเพื่ออำพราง เป็นภาพที่น่าสยดสยองมากนะ โอ้มันสามารถสามารถกดเงินคนอื่นได้โดยที่เขารู้รหัสได้ไงวะ โดยที่กล้องวงจรปิดก็ยังไม่สามารถเอาผิดได้เนอะในส่วนของร่างเชอริลเนี่ยถูกพบในป่าแห่งชาติอัปปาลาชิโคลา เธอถูกพบในสภาพที่น่าเวทนานะครับ ศีรษะและมือของเธอถูกตัดขาดหายไป ศีรษะและมือ ซึ่งตำรวจเชื่อว่าเป็นความพยายามในการทำลายหลักฐานเพื่อไม่ให้ระบุตัวตนได้ พยานหลายคนเริ่มให้ข้อมูลว่าเห็นชายคนหนึ่งขับรถตู้เชฟโรเลตอาสโตรสีขาว วนเวียนอยู่แถวนั้น และมักจะไปรื้อค้นรถของคนอื่น ชายคนนั้นคือแกรี่ไมเคิลฮิลตัน อันนี้ชื่อของคนคนเดียวนะ มาเหยื่อรายสุดท้ายนะ และแล้วก็มาถึงคดีที่โด่งดังที่สุด และนำไปสู่การจับกุมตัวเขา นั่นคือคดีของเมเรดิธ เอเมอร์สัน วันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันแปด นั่นคือปีใหม่ หญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปีชื่อเมเรดิธเนี่ยได้พาเอลล่าเป็นชื่อของสุนัขเธอไปเดินป่าที่ Blood Mountain ในรัฐจอร์เจีย เธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย สิ่งที่ตำรวจพบมีเพียงสายจูงสุนัข ขนมสุนัข และขวดน้ำตกอยู่ในที่เกิดเหตุพร้อมกับกระบองคิ้ว อ๋อไม่ใช่กระบองดิ้วนะครับ กระบองดิ้วก็คือดิ้วตำรวจอะเป็นแบบยืดหดได้ ซึ่งไม่ใช่ของเมเรดิธแน่ๆพยานหลายคนในวันนั้นให้การตรงกันว่าเห็นชายแก่ท่าทางน่าขนลุก เดินจูงสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ที่ชื่อว่าแดนดี้ ชายคนนี้พยายามชวนคนคุย พยายามเดินตามผู้หญิง และที่เอวของเขาพกกระบองดิ้วแบบเดียวกับที่ตำรวจเจอ จุดเปลี่ยนของคดีนี้อยู่ที่เจ้านายเก่าของแกรี่ เขาเห็นข่าวและจำได้ทันทีว่าชายในภาพสเกจและพฤติกรรมแบบนี้คือแกรี่ไมเคิลฮิลตันลูกน้องเก่าที่เขาเพิ่งไล่ออกไป หัวหน้าเก่าก็เลยรีบแจ้งตำรวจนั่นเอง และแล้วในวันที่ สี่ มกราคมตำรวจได้รับเบาะแสว่าแกรี่กำลังทำความสะอาดรถตู้ของเขาอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเชฟรอนทางตอนเหนือของแอตแลนตา ตำรวจเข้าจับกุมทันที ในรถตู้ของเขาเต็มด้วยหลักฐานที่ดิ้นไม่หลุดทั้งเลือดของเมเรดิธและข้าวของเครื่องใช้ของเธอ แต่ที่น่าเศร้าคือตอนแรกแกรี่ไม่ยอมบอกว่าเมเรดิธอยู่ที่ไหน จนกระทั่งอัยการยื่นข้อเสนอว่าถ้าบอกที่ซ่อนศพจะละเว้นโทษประหารชีวิตให้ แกรี่จึงยอมเปิดปาก โอ้ถือว่าเหลี่ยมเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเหลี่ยมหรือว่ ไม่ไม่อยากจะบอกจริงๆเหมือนป่วนนะนี้ก็เลยได้แต้มต่อเลยนะครับได้ข้อเสนอเลยว่าอ่ะคุณจะไม่โดนประหารนะแกรี่เล่าว่าเขาจับตัวเมริดิธไว้ถึงสามวันและที่น่าเจ็บปวดคือเมริดิธเธอเป็นนักสู้เธอเป็นสายดำศิลปะการป้องกันตัวเธอต่อสู้ขัดขืนสุดชีวิตจนแกรี่บาดเจ็บแต่สุดท้ายเขาก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมขู่ว่าจะทำร้ายสุนัขของเธอทำให้เธอยอมจำนนโธ่ เราต้องเป็นหมาตัวเล็กแน่เลยนะเนี่ยโอ้ นี่ขนาดเป็นสายดำนะครับเนี่ยแกรี่สารภาพว่าเขาฆ่าเธอในวันที่สี่มกราคมวันเดียวกับที่เธอโดนจับไม่ใช่ครับวันเดียวกับที่เขาโดนจับโดยใช้ด้ามขันล้อโอ้ โอ้โดยใช้ด้ามขันล้อรถทุบตีน่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเอ่อประแจนะครับแต่เป็นอีกอีกอีกอันหนึ่งอ่ะผมนึกภาพได้นิดๆหน่อยๆนะแล้วก็ตัดศีรษะของเธอเช่นเดียวกับเหยื่อรายก่อนหน้าโดยอ้างว่าจำใจต้องฆ่าเพราะเริ่มรู้สึกผูกพันกับเธอซึ่งถือว่าเป็นตรรกะที่บิดเบี้ยวมากนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่แกรี่ไม่ได้ทำก็คือเขาเนี่ยไม่ได้ฆ่าหมาของเธอนะครับหมาที่ชื่อเอลล่าแกรี่บอกว่าเขาปล่อยหมาไปโอ้ยปล่อยหมาเนี่ยในป่าเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่ปลอดภัยเลยนะครับสงสารหมานะโอ้ทำได้ลงจิตใจของนักฆ่าแกรี่นั้นถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในหลายข้อหาและได้รับโทษประหารชีวิตจากคดีที่ฟลอริดาแต่คำถามที่ค้างคาใจคือทำไมชายหกวัยหกสิบเอ็ดทำไมชายวัยหกสิบเอ็ดปีเนี่ยถึงเพิ่งจะเริ่มมาฆ่าคนเอาตอนแก่หรือจริงๆแล้วเขาไม่ได้เพิ่งเริ่มแต่แค่เพิ่งถูกจับได้นะครับจากการวิเคราะห์ชาวเน็ตหลายท่านก็มองว่าข้อหนึ่งครับเขาเป็นบุคคลที่นิสัยน่ารังเกียจสังคมรังเกียจเขาแกรี่มีลักษณะต่อต้านสังคมมาตั้งแต่เด็กเขาฉลาดในการใช้เสน่ห์หลอกลวงผู้คนแต่คนที่ได้สัมผัสเขาจริงๆจะรู้สึกถึงรังสีอำมหิตหรือความน่าขนลุกที่อธิบายไม่ได้ข้อสองการใช้อาวุธและการล่าแกรี่ไม่ได้แค่เดินป่าแต่เขากำลังล่าเขาพกทั้งมีดทั้งกระบองดิ้วทั้งสเปรย์พริกไทยและก็ปืนอัดลมเขาศึกษาเหยื่อเหมือนสัตว์เขาศึกษาเหยื่อนะฮะเหมือนเขาเป็นนักล่าที่คอยดูว่าเหยื่อตัวไหนอ่อนแอหรืออยู่ตามลำพังอ่าซึ่งแน่นอนส่วนใหญ่ก็คือคนแก่นั่นเองนะแล้วก็ผู้หญิงข้อสามสุนัขในฐานะเครื่องมือนี่คือจุดที่น่ากลัวที่สุดแกรี่ใช้สุนัขของเขาชื่อแดนดี้เนี่ยเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์คนรักสุนัขมักจะไว้ใจคนที่เลี้ยงสุนัขด้วยกันเขาใช้จุดนี้เพื่อเข้าใกล้เหยื่อลดความระแวงของเหยื่อลงและแล้วก็ทำการลงมือข้อสี่แรงจูงใจแม้เขาจะขโมยเงินและบัตร เอ ที เอ็ม แต่ผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าดีกว่านะเงินเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายหลักเพราะสิ่งที่เขาทำมันซับซ้อนและเสี่ยงเกินกว่าแค่การปล้นเป้าหมายจริงๆเขาก็คือการฆ่าเขาอยากเป็นฆาตกรต่อเนื่องเหมือนกับที่เขาเคยไปเป็นที่ปรึกษาให้หนังเรื่องนั้นเขาอยากมีอำนาจเหนือชีวิตผู้อื่นมีทฤษฎีว่าแกรี่จะไม่ได้เพิ่งเริ่มฆ่าตอนปี ส องพันเจ็ด แต่อาจจะมีเหยื่อรายอื่นๆก่อนหน้านี้ที่ยังหาไม่พบ หรือถูกจัดว่าเป็นบุคคลสูญหายในป่า เขาเคยพูดเป็นในตอนถูกจับว่าคนเรามันจะมาเริ่มฆ่าตอนแก่ขนาดนี้ได้ยังไง นี่เรียกว่าเป็นประโยคที่ทำให้น่าคิดนะครับ คนร้ายตัวฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยเป็นคนพูดเองเลยนะ ว่าคนเรามันจะมาเริ่มฆ่าคนตอนแก่ขนาดนี้ได้ยังไงนะฮะโอ้ตาย นี่เหตุการณ์นี้ก็น่ากลัวจริงๆนะครับ นึกภาพไม่ออกเลยนะ ไอ้คลิปนี้นะถูกอัดในช่วงที่คนร้ายในเมืองไทยคนหนึ่งเพิ่งถูกจับนะ เป็นคนที่เอ่อเข้าไปในโรงแรมที่ภูเก็ตถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็สังหารผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่เหมือนนอนฟุบอยู่ที่โต๊ะโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าคนมันจะทำอย่างนั้นได้จริงๆอ่ะ ก็เลยทำให้เหมือนเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นี้เลยนะว่า เออ แต่คนนั้นมันไม่ค่อยฉลาดนะ เหมือนกับว่าไม่เห็น คือเขาไม่รู้หรอว่ามันมีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกที่นะครับ แล้วก็ทำไปเพื่ออะไรวะ เออ มันแบบอันนั้นไม่ค่อยฉลาดนะ แกรี่เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ฉลาดกว่าเยอะ ก็เลยทำให้น่ากลัวขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ คือล่อลวงคนเข้าไปใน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 ป่านะ เป็นป่ามันก็ไม่กล้องวงจรปิดมันก็คงมีได้ยากอะที่นั่นอะสัญญาณมือถือก็มีได้ยากใช่ไหมเออแต่จิตใจคนเรานี่มัน ยากจะหยั่งถึงจริงนะครับขอให้ชีวิตนี้เจอคนดีๆอย่างเดียวดีกว่าเนาะ เหมือนกับคนที่จะมาจ้างงานผมแล้วก็หายไปเนี่ยให้ผมทำงานยากๆอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเค ขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมที่ดูนะ ฝากแชร์ด้วยนะครับนะต้องการเอ่อเจ็ดแสนวิวในหนึ่งเดือน ตอนนี้ได้ สองหมื่น กว่าวิวเองนะครับ โอ้เหนื่อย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 ช่องเนี่ยโดนปิดกั้นอย่างมากนะ เพราะว่าไม่ได้อัพคลิปนานไง แล้วก็อัพคลิปมั่วซั่วอัลกอริทึมมันเลยพังหมดเลยโอ้ไม่รู้จะฟื้นขึ้นมาได้ไหมเห็นแล้วท้อเลยนะครับ คลิปหนึ่งลงไปทีเนี่ยไม่ถึงร้อยวิวอ่ะผมเมื่อก่อนนะต่อเกือบเมื่อก่อนเฮ้ยผมมาทุกยุคเลยนะ มันจะมียุคที่แบบยอดวิวหลายหมื่นเลย ลงอะไรยอดวิวก็หลายหมื่น แล้วก็ drop ลงมาเป็นยอดวิวหลักหมื่นเดียว แต่มันก็ยังเยอะอยู่นะสำหรับผมเออจนจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยโอ้มันแย่มากอะผมขอแค่แบบหมื่นวิวต่อคลิปยังโหไม่รู้จะยังไงเลยห้าพันวิวต่อคลิปนี่มันจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ไปก่อนนะครับนะ สวัสดีครับ ขอบคุณผู้ชมที่ตามมาด้วยนะ เห็นบอกว่าไปหาช่องนี้นานมาก หาไม่เจอนะครับ แต่ก็เจอจนได้นะสวัสดีครับ